สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้านาอานะครับนะ เอฟ ซี พี่เจมส์ทุกท่านนะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับนะ เช้าวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับนะทุกๆวันจันทร์นะครับพี่เจมส์จะมาอัปเดตนะครับรถหน้าร้านนะครับ ให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ ยังเหลืออีกหลายคันนะครับน่าใช้นะครับรถหน้าร้านนะครับในราคาเริ่มต้นนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทไม่ถึงแสนนะอ้าวในราคาเริ่มต้นไม่ถึงแสนนะครับนะในราคาเริ่มต้นไม่ถึงแสนนะครับ เช้านี้นะครับก็จะมีรถเตรียมส่งมอบนะครับนะ เตรียมส่งมอบนะครับอ่าเตรียมส่งมอบอยู่สองคันนะครับคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส นะครับอ่าคันนี้ไปพร้อมผ่านนะคันนี้ไปทางชลบุรีนะครับอ่ามาอีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันนะไปทางภาคใต้นะคันนี้อ่าคันนี้สวยๆนะครับที่พี่เจมส์รีวิวบ่อยๆนะครับคันนี้นะอ่าคันนี้สวยๆนะครับคันนี้ไปแล้วนะครับส่งภาคใต้นะครับนะ มีรถอีกหนึ่งคันนะครับในราคาไม่ถึงแสนนะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะคูโบต้า แอล วันนะครับยี่สิบนะครับโฟวิวนะคันนี้โฟวิวนะครับขอเสนอขายเพียงนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ไปพร้อมตัดหญ้านะครับนะไปพร้อมหางตัดหญ้านะรถพร้อมใช้นะครับสวยๆนะครับตัวรถพร้อมใช้สวยๆนะครับ อ่าใครที่เรามองหารถสี่สิบแรงไม่ควรพลาดนะสี่สิบแรงคันนี้นะครับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับคันนี้นะครับสวยๆนะตัวรถสวยๆนะครับอ่ารถเช็คร้อยนะครับระบบเช็คร้อยนะครับอ่าเช็คร้อยนะครับพี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับสามแสนห้าพัน เอ้ย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะ คันนี้นะใบดันผานหกนะครับสะดุดไปนิดนึงนะครับเช้าเช้าเกินนะครับอ่ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี อ้าวคันนี้เจ้าของสวนทุเรียนไม่ควรพลาดนะครับนะไม่ควรพลาดนะตัวรถสวยๆเดิมๆนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคันนี้สวยๆนะครับนะชั่วโมงการทำงานอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ขอเสนอขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะตัวรถสวยๆนะอ่าตัวรถสวยๆห้องคงห้องคัดห้องเกียร์เดิมนะครับตัวรถเดิมนะสีเดิมนะสีเดิมสวยๆนะครับอ่ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นสามสิบสอง เอส พี นะอ่าพอดีก็ติดสติกเกอร์ผิดนะครับเป็นสี่สิบนะครับใครได้ไปหล่อเลยนะครับอ่าถือว่าหล่อนะคันนี้นะครับ คันนี้ขายถูกนะครับนะเป็นสามสิบสองขายที่ขายถูกนะครับนะคันนี้คุณลูกค้าจะได้ใบดันหน้าชุดใหม่นะอ่าใช้งานยาวๆนะครับใบดันหน้าชุดใหม่ใช้งานยาวๆนะครับคันนี้ผมเสนอขายเพียงนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีหกสามนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับหน้ารถตัวรถแปดร้อยชั่วโมงอ่าแปดร้อยชั่วโมงนะครับตัวรถแปดร้อยชั่วโมงนะครับจดทะเบียนปีหกสามนะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับนะสวยๆนะครับอ่า หางตัดได้พี่เจมส์ก็มีโปรนะครับเดือนนี้มีโปรนะอ่า มาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ตัวท็อปนะ ตัวท็อปสวยๆนะครับคันนี้ตัวท็อปสวยๆอ่าตัวท็อปสวยๆพี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรถปีหกสี่นะสามปีเองนะครับใบดันกับผานห้ารถคันนี้เหมือนจะเป็นเจ็ดร้อยชั่วโมงสวยๆนะรถชั่วโมงน้อยๆนะครับเจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด ดี ที อ้าว ดี ที นะตัวนี้ ดี ที นะครับ ราคาถูกนะครับสวยๆนะครับตัวรถปรับสภาพให้สวยๆนะครับราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานสามนะครับนะรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะสวยๆนะครับ สวยๆนะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี ป่ะตัวท็อปนะคันนี้ห้าร้อยชั่วโมงนะครับสวยๆนะคันนี้สวยๆห้าร้อยชั่วโมงนะครับนะคันนี้สวยๆอ่า อันนี้พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรถปีหกสี่นะครับอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับนะสวยๆนะตัวรถสวยๆมาอีกหนึ่งคันนะครับรถสี่สิบแรงอ้าวใครที่กำลังหาสี่สิบแรงนะครับราคาถูกๆนะครับหน้าตัวรถนะครับนะเอาไปใช้ในสวนเอาไปใช้ในไร่นะครับนะขอบอกเลยคันนี้จบนะครับนะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับรถปีหกสามนะครับ ชั่วโมงการทำงานอ่าคันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่เท่าไหร่อยู่พันหกนะครับนะชั่วโมงการทำงานอยู่พันหกนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจรถนะครับสี่สิบแรงไม่ควรพลาดนะครับสี่สิบแรงนะครับสำหรับเช้านี้นะครับพี่เจมส์ก็ขออนุญาตนะครับจบการทำคลิปนะครับสนใจรถโทรมานะครับศูนย์ แปด สาม ห้า แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงสวัสดีครับ